อยากจะฝากกรรมฐานที่ เรียกว่าสัพพัทธกะกรรมฐาน กรรมฐานที่ทำได้ตลอดกาลทุกเมื่อ ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่มจะทำไร่ทำนามีอาชีพการงานเป็นคนแก่คนเฒ่าคนหนุ่มคนสาวเป็นนักบวชเป็นชาวบ้าน ทำได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ตลอดเกื้อกูลแก่การดำรงชีวิตเกื้อกูลแก่การปฏิบัติ อยู่ที่ไหนก็เกื้อกูลเหมาะสม กรรมฐานชนิดนี้ มันมีอยู่หนึ่ง มรณานุสติ กรรมฐานคือระลึกถึงความตาย คิดฮอดมันหลายๆตาย อันนี้นั่งอยู่กับสิตายเนาะยืนอยู่กับสิตายเดินอยู่กับสิตายกินข้าวงับๆอยู่กับสิตายเคี่ยวหมากเงียบๆอยู่กับสิตาย เทศอยู่กับตาย